إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فيا أيها الإخوة المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون حيث قال حيث قال جل جلاله في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى ومن يرتد ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาผู้มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ ให้เราได้ ย้ำเตือนกัน ให้เราได้ตระหนักในหัวใจของเรา ซึ่งความยำเกรงความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งใช้ และหลีกเลี่ยงออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งห้าม อันความตักวานี้แหละ อันความยำเกรงนี้แหละ เป็นเสบียงที่ดีที่สุดเป็นเนื้อนาบุญที่สวยงามที่สุดที่เรานั้นจะนำมันนำพามันกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะดูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวาอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่า ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยาใบนี้ให้เราตระเตรียมไว้ ให้เราเตรียมเสบียงไว้ ให้เราเตรียม สิ่งที่เรานั้นจะไปเอาผลประโยชน์กับมันในชีวิตในอาคิเราะห์โลกหน้าและสิ่งที่ดีที่สุดก็คือความตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เราอยู่ในบรรยากาศของเดือนซุลฮิจญะห์ เดือนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เราได้เห็นตามสื่อโซเชียลมีเดียตามโทรทัศน์ตามสถานีต่างๆว่าพี่น้องของเราจำนวนเรือนแสนเรือนล้านจากทั่วทุกมุมโลกจากทั่วทุกสีผิวจากทั่วทุกเชื้อชาติต่างมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมืองมักกะฮ์ มัสยิดิลฮารอมเมืองมักกะฮ์บ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พร้อมกับกล่าวตัลบียะห์กล่าวคำในการที่จะตอบรับเสียงเรียกร้องเชิญชวนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยกลับบัยกลาชะรีกะละกะลับบัยกอินนัลฮัมดะวันนิอ์มะตะละกะวัลมุลกลาชะรีกะลัก นี่เป็นคำกล่าวของผู้ซึ่งที่เขานั้นได้ครองอิหรอมแล้วมุ่งหน้าเข้าเข้าสู่บ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขออัลลอฮฺตะอาลาได้ทำให้พวกเราทุกคนที่อยู่ณที่นี้ที่เราไม่ได้มีโอกาสที่จะกล่าวตัลบียะห์กล่าวลับไปกันให้พวกเรานั้นได้มีสิทธิ์ที่จะกล่าวกันในปีหน้าต่อๆไปทุกคนอามีนอินชาอัลลอฮฺ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เราอยู่ในยุคอาคิริซซามาน ยุคที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกับความสับสนวุ่นวายของผู้คน วันนี้ผู้คนแสวงหาทุกอย่าง วันนี้ผู้คน มุ่งไปสู่สิ่งที่ตัวเองต่างคิดว่ามันมีค่าและมีราคากับชีวิตของเขาแต่หันหลังออกจากซึ่งศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ย้ำให้เราได้ระวังถึงสภาพของการละทิ้งศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยุคอาคิริซซามานว่ายุสบิฮุรรจุลุมุมินันวะยุมซีกาฟิรอสภาพในยุคอาคิริซซามานนั้นน่ะ คนคนหนึ่งที่เขานั้นได้เป็นมุสลิมในตอนเช้าพอตกเย็นแล้วเขาก็ได้กลายเป็นคนกาเฟรไปเสียแล้ววัลอียาซุบิลลาห์วะยุมซีมุมินันวะยุสบิฮุกาฟิรอในตอนเย็นเมื่อกี้เขายังเป็นคนมุมินอยู่เลยเป็นคนมุสลิมอยู่เลยแต่พอเช้ามาเขาได้กลับกลายเป็นคนที่ปฏิเสธศรัทธาเสียแล้ววัลอียาซุบิลลาห์ยะบีอุดีนะฮูลิอารดิมมินัดดุนยาเขาสามารถที่จะขายศาสนาของอัลลอฮฺตะอาลาขายศาสนาที่มีค่าในตัวของเขาได้เพื่อผลประโยชน์บนโลกดุนยา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับหากเราได้ติดตามนะสื่อโซเชียลมีเดียนะข่าวสารในสังคมของเราเราก็จะเห็นกระแสหนึ่งนะที่ค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นมามากมายในยุคสังคมปัจจุบันนั่นก็คือการเชื้อเชิญผู้คนออกจากศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องรู้ไหมครับการที่มีผู้คนนะหลุดออกจากศาสนาเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะในบ้านของเรากลับแต่ว่าแม้กระทั่งในโลกอาหรับตอนนี้ปัญหาที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ปัญหาคิลาฟียะห์ไม่ใช่ซาลาฟีไม่ใช่วะฮาบีไม่ใช่อาชาอิเราะห์ไม่ใช่ชีอะห์ไม่ใช่กลุ่มใดๆในอิสลามทั้งสิ้นแต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้ในโลกอิสลามที่กำลังเผชิญนั่นก็คืออัลอีมะอัลกุฟรุวัลอิลฮาดการที่คนเนี่ยเริ่มที่จะปฏิเสธศาสนาของอัลลอฮฺตะอาลาการที่คนเนี่ยไม่เอาศาสนาของอัลลอฮฺตะอาลานี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับเราผู้ที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ในทุกๆศาสนาล้วนแล้วแต่มีข้อกำหนดล้วนแล้วแต่มีกฎเกณฑ์สำหรับผู้ที่นับถือศาสนานั้นๆไม่ว่าจะเป็นอิสลามไม่ว่าจะเป็นพุทธไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนไม่ว่าจะเป็นยะฮูดชาวยิวเขาก็มีกฎในข้อนี้นั่นก็คือข้อห้ามในเรื่องของนะการที่จะให้ผู้คนนั้นนะตกจากศาสนาที่เราเรียกกันนะคุ้นเคยกันดีว่ามุรตัดนั่นก็คือคนตกจากศาสนา คนที่ตกจากศาสนาเราเรียกว่ามุรตัดแปลว่าคนที่มีริดดะห์มีคุณลักษณะของการตกศาสนาอยู่ในตัวของเขาคนที่มีลักษณะแบบนี้เขานั้นจะสิ้นสภาพในอิสลามของเราจะถือว่าคนคนนั้นสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับในอิสลามได้สอนเราถึงเรื่องหนึ่งหลังจากที่เราได้เรียนรู้ถึงฮุกกลมของอัลลอฮ์เรียน รู้ถึงนะรุกลอีมานรุกลอิสลามรู้ถึงเรื่องอิห์ซานแล้วในอิสลามของเราได้พูดถึงอัรริดดะห์นั่นก็คือข้อระวังที่จะทำให้คนมุสลิมคนหนึ่งได้สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม ในภาษาอาหรับเรียกว่าอัรริดดะห์แปลว่าการตกศาสนา อัรริดดะห์ลุกอตันตามหลักภาษาหมายถึงอัรรูจูอานิชชัยคือการที่บุคคลหนึ่งเนี่ยเขากลับออกจากศาสนานะเขากลับออกจากสิ่งสิ่งหนึ่งเรียกว่าอัรริดดะห์ ส่วนชะรอันในหลักนิยามศาสนา คนที่มีริดดะห์คนที่ตกศาสนาอุลามะได้ให้คำนิยามแบบนี้ครับว่า อัรริดดะตุฮุวะกัตอุลอิสลามิ คือการที่คนคนหนึ่งตัดขาดออกจากศาสนาอิสลาม บินียติลกุฟรินด้วยกับที่การที่เขานั้นมีเจตนาปฏิเสธ เจตนาส่อไปในทางปฏิเสธนะเอาเกาลิกุฟรินหรือว่าเขาใช้คำพูดที่แสดงออกมาซึ่งการปฏิเสธต่อศาสนาของอัลลอฮ์เอาฟิอลิกุฟรินหรือว่าเขาได้กระทำสิ่งสิ่งหนึ่งด้วยกับการกระทำที่มันแสดงถึงการปฏิเสธต่อศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อาลาจิฮะติลอิสติฮซาอีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเยาะเย้ยทำเล่นๆกับเรื่องราวของศาสนาอาวิลอีนาดีหรือว่าการฝ่าฝืนนะในเรื่องของการกระทำในเรื่องของคำพูดในเรื่องของเจตนาตั้งใจอาวิลอิอติกอดีหรือว่าในเรื่องของหลักความเชื่อหลักศรัทธาที่มันขัดกับสิ่งที่อิสลามได้นำเสนอ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อุลามะได้ทำการแบ่ง อุลามะได้ทำการแบ่งนะว่า ริดดะห์หรือว่าการตกศาสนานั้นน่ะมันจะเกิดขึ้นได้ด้วยกับสามทางด้วยกัน ด้วยกับสามรูปแบบด้วยกัน นั่นก็คือหนึ่ง คนคนหนึ่งที่เป็นมุสลิมนี่แหละแต่เขาสามารถที่จะมุรตัดตกศาสนาของอัลลอฮฺตะอาลาได้ด้วยกับจิตใจของเขาทางใจความเชื่อหลักศรัทธาที่มันผิดเพี้ยนก็ทำให้คนคนหนึ่งนั้นหลุดสภาพออกจากการเป็นมุสลิมเช่นเดียวกันหนทางที่สองนั่นก็คือเรื่องของการนั่นก็คือในเรื่องของวาจาที่เขากล่าวออกมา ประการที่สามนั่นก็คือในเรื่องของการกระทำด้วยกับอวัยวะของเขาด้วยกับร่างกายของเขาที่สื่อออกมาถึงการเป็นกูฟรการชิริกต่ออัลลอฮ์หรือว่าการเยอะเหยียดเหยียดหยามนะการล้อเล่นกับศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่หนึ่งอุลามะได้บอกว่าการที่คนคนหนึ่งนั้นได้เอาหัวใจของเขานะมุรตัดริดดะตกศาสนาด้วยกับหัวใจของเขาแบบไหนล่ะนั่นก็คือหัวใจที่ยกตัวอย่างเช่นบุคคลซึ่งที่มีความสงสัยในการมีอยู่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัชชักกุฟิลลาฮิวะฟีซิฟาติฮิสงสัยว่าอัลลอฮ์มีจริงไหมหรือว่าไม่สงรู้แหละว่าอัลลอฮ์ตะอาลาหนึ่งอัลลอฮ์ตะอาลามีจริงแต่ว่าสงสัยในคุณลักษณะของอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์เนี่ยมีหนึ่งหรือมีสององค์นะแล้วก็อัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยเหมือนกับเราไหมนะอัลลอฮ์ตะอาลามีมือมีเท้า มีอวัยวะมีร่างกายเหมือนกับเราไหมทั้งทั้งที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกแล้วว่ากุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮ์ทรงหนึ่งเดียวนะกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุสซอมัดอัลลอฮ์ไม่พึ่งสิ่งใดลัมยะลิดวะลัมยูลัดอัลลอฮ์ไม่ได้ให้กำเนิดใครและใครก็ไม่ได้ให้กำเนิดอัลลอฮ์วะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดและไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเสมอเหมือนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราคนคนหนึ่งคนคนหนึ่งเขาก็ยังสงสัยว่าอัลลอฮ์เนี่ยนะมีลูกไหมอัลลอฮ์แต่งงานไหมนะอัลลอฮ์นะแบบนั้นแบบนี้การสงสัยแบบนี้ก็ทำให้คนคนหนึ่งสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมได้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือว่านะอัชชักกุฟิรรอซูลสงสัยในตัวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านนบีเนี่ยเป็นนบีจริงหรือเปล่านะมุฮัมมัดบุตรของอับดุลลอฮ์เนี่ยนะอัลลอฮ์ตะอาลาส่งมาเป็นนบีจริงไหมหรือว่าอวดอ้างการเป็นนบีด้วยกับท่านเองหรือว่าสงสัยในคุณลักษณะของนบีว่านบีเนี่ยพูดจริงหรือเปล่าหรือนบีโกหกสิ่งที่นบีได้เอามาบอกเรากุรอานที่นบีได้เอามาบอกเราเนี่ยนบีแต่งด้วยกับตัวของท่านเองหรือเปล่าทั้งทั้งที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าวะมายันติกุอานิลฮาวะอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮาสิ่งที่นบีได้กล่าวสิ่งที่นบีไม่ได้บอกไม่ได้เอามาจากฮาวานัฟซูของท่านนบีล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ประทานวะฮยูลงมาหรือว่านะคนคนหนึ่งเนี่ยนะเขาสงสัยนะในเรื่องของชะรีอะห์ในหลักการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะว่านะ การที่เราเนี่ยจะต้องละหมาดห้าเวลาเนี่ยนะทำไมต้องละหมาดห้าเวลาด้วยหกเวลาไม่ได้ได้ไงนะหรือสามเวลาไม่ได้ได้ไงสองเวลาไม่ได้ได้ไงงานที่มีอยู่ทุกวันนี่ก็จะยุ่งอยู่แล้วนะอัลเลาะห์ตะอาลาสั่งแบบนั้นจริงหรือเปล่านั่นเรียกว่า จิตใจของเขาสงสัยนะหรือไม่ศรัทธานะหรือว่าดูถูกในหลักการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งนี้ถ้ามันเกิดขึ้นในคนใดคนหนึ่งแล้ววัลอียาซุบิลละห์ขออัลลอฮ์ตะอาลาได้คุ้มครองเราคนคนนั้นก็จะกลายเป็นคนที่มุรตัดสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมด้วยเช่นเดียวกันประการที่สองครับ คนคนหนึ่งสามารถที่จะมุรตัดตกศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นั่นก็คือด้วยกับด้านการกระทำ ทางกายนั่นก็คือการกระทำ อะไรบ้างล่ะการกระทำที่จะทำให้คนคนหนึ่งตกจากศาสนาของอัลลอฮ์ตะอาลาเช่นการที่คนคนหนึ่งสักการะสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์หรือไปสุญูดเคารพกราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะไม่ว่าจะเป็นบรรดารูปปั้นต่างๆไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นะไปไหว้ น้ำไปไหว้ลำคลองนะไปไหว้หินไปไหว้มะโขลกใดๆก็แล้วแต่ไปเคารพบูชาสิ่งนี้จะทำให้คนคนนั้นนั้นสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมโดยปริยายหรือแม้กระทั่งการสุญูดการก้มกราบให้กับคนก็ตามให้กับคนแม้ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่ของตัวเองในอิสลามห้ามในการที่เรานั้นจะไปสุญูดกราบไหว้สิ่งใดเว้นเสียแต่นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่สมควรในการที่เรานั้นจะเคารพสักการะการที่เราจะเอาสิ่งใดไปถวายการที่เราจะไปสุญูดกราบไหว้เว้นเสียแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือประการที่สองกระทำในสิ่งซึ่งที่เป็นการดูถูกเหยียดหยามอัลลอฮ์เหยียดหยามอัลกุรอานเหยียดหยามอัลหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยกตัวอย่างเช่นกุรอานนะเอากุรอานไปตั้งบนพื้นนะด้วยกับเจตนาด้วยกับเหยียดหยามหรือเอาเหยียบกุรอานนะหรือว่าวะลียาซุบิลลาห์เราเห็นการเผาอัลกุรอานในบางประเทศนะนี่เป็นการเหยียดหยามศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าสิ่งที่เป็นมุกัดดะซาตสิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสมมุติว่านะถ้ามันมีรูปนะมัสยิดนะหรือมันมีมัสยิดมีอะไรนะ มีกะบะห์นะเราเนี่ยเอาไปเหยียบย่ำนะดังนั้นเนี่ยนะข้อพึงระวังซยดะห์ต่างๆนะที่มีรูปกะบะห์ที่มีรูปมัสยิดที่มี พระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะเราอย่าถ้าเราเสร็จสิ้นจากการละหมาดแล้วเราก็อย่าตั้งไว้บนพื้นเกรงว่าคนเนี่ยจะมาเดินเหยียบเหยียบย่ำได้ ประการต่อมา การที่เรานั้นเข้าไปร่วมในพิธีของศาสนาอื่นเราไม่ได้ทำหรอกแต่ว่าเราไปร่วมกับเขาเหมือนกับว่าใจของเราเนี่ยไปยินดีด้วยในการที่คนอื่นเขาสักการะสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมเช่นเดียวกันประการต่อมา ประการนี้สำคัญซึ่งหลายๆคนก็อาจไม่รู้อุลามะบอกว่า ส่วนหนึ่งจากสิ่งที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยนะสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมหรือว่าตกศาสนาได้นั่นก็คือการที่คนคนหนึ่งยับยั้งหรือประวิงเวลาหรือไม่ให้ความร่วมมือกับเมื่อมีคนคนหนึ่งมาขอให้เขาสอนกะลิมะชะฮาดะห์ให้ สมมุติมีคนเดินมาหาเราบอกว่านะช่วยเข้ากะลิมะให้ฉันหน่อยช่วยสอนกะลิมะชะฮาดะห์ให้ฉันหน่อยเราบอกโอ้ยนะฉันเนี่ยนะ สอนไม่ได้หรอกนะนู่นนู่นไปหาโต๊ะครูไปหาอิหม่ามนู่นเรื่องรับอิสลามเป็นเรื่องของอิหม่ามทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเรื่องของชะฮาดะห์คนเป็นมุสลิมทุกคนจะต้องมีความเชื่อมั่นมีความรู้ที่นะเข้มแข็งในเรื่องของชะฮาดะห์แต่เราปฏิเสธนะอุลามะบางท่านได้ทำการเขียนไว้ในหนังสือฟิกบางเล่มว่าอิหม่ามนาววีบอกว่าแม้กระทั่ง คนที่ทำการคุตบะห์อยู่เนี่ยนะ คนคนหนึ่งกำลังทำการคุตบะห์อยู่แล้วมี ชายคนหนึ่งเดินมาบอกกับผู้ที่ทำหน้าที่คุตบะห์ว่าฉันต้องการเข้ารับอิสลามนะช่วยสอนกะลิมะชะฮาดะห์ให้ฉันหน่อยแต่คอตีบที่ทำหน้าที่คุตบะห์บอกว่าเดี๋ยวให้ฉันเนี่ยคุตบะห์ให้เสร็จก่อนแล้วฉันหรือว่าให้ละหมาดวันศุกร์ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะสอนคุตสอนกะลิมะห์ให้อุลามะบอกว่าสภาพเช่นนั้นเนี่ยคนคนนั้นตกศาสนาแล้วเนื่องจากอะไรอัรริฎอบิลกุฟริกุฟรุนการที่เรานั้นน่ะ ยอมให้คนคนหนึ่งตกอยู่ในสภาพของการกุฟรปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺตะอาลาแม้เพียงเสี้ยวหนึ่งของเวลาก็ตามถือเป็นการกุฟรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยนะเมื่อเราเห็นใครนะที่เขามีความอยากมีความต้องการในการที่จะเข้ารับอิสลามนะบอกเราช่วยสอนกะลิมะหน่อยเราสามารถที่จะสอนให้เลยนะเอากล่าวตามฉันนะอิสลามต้องปฏิญาณตนนะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์นะไม่มีพระอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ฉันขอปฏิญาณ ขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนะ อันเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือศาสนทูตของอัลลอฮ์ตะอาลาแค่นี้ก็เสร็จจากความรับผิดชอบของเราแล้ว ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับประการที่สามรูปแบบที่สามที่จะทำให้คนหนึ่งนั้นสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมได้หรือว่าตกศาสนาได้นั่นก็คือทางด้านวาจา ดูเวลาลืมเอานาฬิกามานะทางวาจานะครับ ประการที่สามทางวาจายังไงล่ะเช่นการกล่าวคำพูดนะในเรื่องของการเยาะเย้ยล้อเล่นกับศาสนาของอัลลอฮ์เยาะเย้ยล้อเล่นกับอัลกุรอานนะมีคนอ่านกุรอานอยู่นะเราก็เปิดเพลงแข่งนะหรือว่านะอ่านกุรอานแหละแต่ว่าเอาทำนองมาใส่ด้วยนะเอาแรปมาใส่ในการอ่านกุรอานเอาฮอปเอาอะไรนะฮิปฮอปมาใส่ในกุรอานไม่ได้นี่คือ นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาของอัลลอฮฺตาลาหรือว่าเสียงอาซานเป็นการเป่าประกาศศาสนาของอัลลอฮ์นะเรานี่เปิดเพลงแข่งพอได้ยินเสียงอาซานปุ๊บนะเร่งเสียงเพลงแข่งเลยนะหรือว่าอาซานก็เป็นทำนองอื่นนะที่ไม่ใช่นะทำนองที่ถูกต้องตามหลักการที่ได้กำหนดเอาไว้แบบนี้นะก็ถือว่าเป็นการ ทำให้คนหนึ่งตกศาสนาด้วยเช่นเดียวกัน ประการต่อมานะคำพูดที่ออกไปในเรื่องของการบิดเบียนหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นบอกว่านะละหมาดไม่ใช่วาญิบหรอกนะบวชไม่ใช่วาญิบหรอกนะซะกาตไม่ใช่วาญิบหรอกนะหรือว่าเปลี่ยนจากของฮารามเป็นของฮาลาลนะเช่นบอกว่านะซีนาทำได้วะลียาซุบิลละนะเช่นบอกว่าหวยหวยไม่บาปหรอกเล่นได้เลยไม่บาปวะลียาซุบิลละหรือบอกว่าดอกเบี้ยดอกเบี้ยไม่ฮารามหรอกกินได้เลยนะฮาลาลแน่นอนคำพูดแบบนี้ด้วยกับหัวใจที่ตั้งใจที่จะกล่าวแบบนั้นเนี่ยวะลียาซุบิลละทำให้คนคนนั้นเนี่ยตกจากศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้หรือประการต่อมาคำพูดที่ดูหมิ่น คำพูดนะที่ดูหมิ่น ศาสนาของอัลลอฮ์นะหรือว่าดูหมิ่นในกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายกตัวอย่างเช่นว่าคนคนหนึ่งนะพูดว่าทำไมเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาต้องให้ฉันจนด้วย หรือว่าตัดพ้อกับตัวเองฉันเนี่ยละหมาดทุกวันห้าเวลาเลยถึงแม้เขาจะทำความดีมานั่นแหละแต่ไปตัดพ้อนะไปก้าวล่วงในเรื่องราวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำไมฉันไม่รวยสักทีนึงเลยนะทำไมคนคนนั้นไม่เห็นมันทำอะไรเลยอัลลอฮ์ตะอาลาถึงให้มันรวยเอารวยเอาคำพูดแบบนี้ก็ถือเป็นคำพูดที่เสี่ยงที่จะทำให้คนคนหนึ่งนั้นตกจากศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเช่นเดียวกันท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเมื่อคนคนหนึ่งได้กระทำบรรดาสิ่งดังกล่าวจากสามทางนั่นก็คือกายวาจาแล้วก็ใจที่ฉันได้กล่าวไปแล้วเมื่อคนคนหนึ่งตกมุรตัดอะไรจะเกิดขึ้นกับคนคนนั้นอุลามะบอกว่าประการที่หนึ่งเลยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนคนนั้นนั่นก็คือ อัรริดดะตุมุฮติบมุฮบิตะตุนลิสซะวาบ ประการที่หนึ่งความดีที่เขาทำมาตลอดชีวิตเนี่ยอัลลอฮฺตาลาให้กลายเป็นศูนย์หมดเลยกลายเป็นโมฆะหมดเลยไม่ว่าจะละหมาดมากี่ปีไม่ว่าจะทำบุญมากี่ล้านไม่ว่าจะไปทำฮัจญ์มากี่รอบผลบุญความดีที่ทำมาเนี่ยอัลลอฮฺตาลาให้หายหมดเลยแล้วถ้าเขาได้เสียชีวิตกับเขาได้เสียชีวิตในสภาพนั้นจะกลับไปหาอัลลอฮฺตาลาเนี่ยในสภาพที่ความดีน่ะหายส่วนความชั่วที่เคยทำมาเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลยวะลียาซุบิลละนะประการต่อมา ประการที่สองหากคนคนหนึ่งนะเขาได้ตกมุรตัดไปนะ ถ้าหากเขามีภรรยาจะถือว่าชายคนนั้นเนี่ยอย่าขาดกับภรรยาของตัวเองโดยปริยายอันเนื่องจากว่าเขานั้นได้สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมเป็นกาเฟรมุสลิมกับกาเฟรอยู่กันไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าหากว่าเขา แล้วก็ให้ภรรยาเขาเนี่ยครองอิดดะห์สามสามสะอาดสามเกี้ยงด้วยกันถ้าหากเขาเนี่ยกลับสู่อิสลามในช่วงของ ในช่วงของอิดดะห์ริดดะห์ริดดะห์ตกศาสนาอิดดะห์นี่ของตนถ้าเกิดว่าเขากลับสู่อิสลามในช่วงของอิดดะห์ก็ให้เขานั้นเข้าหาภรรยาของเขาได้เลยไม่ต้องนิกาห์ใหม่แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยไปแล้วสามเดือนในคนนั้นยังไม่กลับสู่ศาสนาเดิมยังไม่เตาบัตตัวยังคงอยู่บนการตกศาสนาอยู่ถ้าผ่านนะสามสามสามอะไรนะสามเกี้ยงไปแล้วนะสามสะอาดไปแล้วเขาต้องกลับมาแต่งงานแล้วก็จ่ายมะฮัดให้กับภรรยาของเขาใหม่นะประการที่สามนะและถ้าหากว่าคนที่มุรตัดคนนั้นน่ะได้เสียชีวิตลงลูกของเขาไม่สามารถที่จะรับมรดกของเขาได้ในอิสลามเนื่องจากคนมุสลิมกับคนกาเฟรไม่สามารถที่จะรับมรดกกับเขาได้นะทรัพย์สินของเขาจะต้องกลายไปเข้ากับไบตุลมานไปเข้ากับนะกองสินทรัพย์รวมของอิสลาม ดังนั้นเนี่ยนะเมื่อคนคนหนึ่งนะได้สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมใน หลักชะรีอะห์อิสลามได้กำหนดว่าจำเป็นที่ฮากิมผู้ปกครองอิหม่ามจะต้องเรียกมาเตือนแล้วก็ให้ทำการเตาบัตเป็นเวลาสามวันด้วยกันถ้าหากเขากลับสู่อิสลามเหมือนเดิมหรือว่านายอมที่จะละทิ้งการกระทำคำพูดวาจาที่ทำให้เสียศาสนาที่ทำให้ตกศาสนานะเขาก็เข้าสู่อิสลามเหมือนเดิมแต่เขาเขายังไม่ยอมฮากิมนะผู้ปกครองอิสลามนะมีสิทธิ์ที่จะทำการ ฆ่านะชีวิตของเขาได้เลยในสภาพของการเป็นกุฟรปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺตาลานะอิสลามเนี่ยนะไม่ได้โหดเหี้ยมหรอกแต่สิ่งสิ่งนี้เนี่ยนะการ มันเป็นการเขาเรียกว่าเหมือนกับเราเนี่ยแข็งข้อนะกับผู้ปกครองนะในสมัยนี้ก็มีเกิดขึ้นนะไอ้โทษอื่นๆฝ่าไฟแดงนะหรือว่านะฆ่าคนอื่นอะไรก็ยังเป็นโทษที่ให้อภัยกันได้แต่ถ้าเกิดตั้งตนเป็นกบฏกับนะประเทศเนี่ยนะโทษแบบนี้เนี่ยนะประหารประหารอย่างเดียวเช่นเดียวกันคนที่กุฟรคนที่มุรตัดนะก็เหมือนกับคนที่ตั้งตนนะเป็นกบฏกับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะอันนั้นในเรื่องของบ้านเมืองที่เขาปกครองด้วยกับระบบอิสลามให้เขาจัดการไปแต่ในบ้านเมืองเราก็คงได้เพียงเรื่องของการบอกกล่าวกันนะกล่าวการกล่าวตักเตือนกันสำหรับบุคคลถึงที่เขานั้นตกจากศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุดท้ายถ้าหากคนคนนั้นต้องการที่จะเตาบัตนะต้องการที่จะกลับเนื้อกลับตัวนะสู่ศาสนาอิสลามใหม่นะก็ให้เขานั้นทำการกล่าวชะฮาดะห์ใหม่อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์และให้เขานั้นละทิ้งนะจากสิ่งที่มันเป็นสื่อในการที่จะทำให้เขาตกมุรตัดทุกประการแล้วก็กลับสู่นะความถูกต้องในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอออีกประการหนึ่ง สำหรับคนที่มุรตัดสำหรับคนที่ตกศาสนา วาญิบที่เขานั้นจะต้องไปกอฎอในสิ่งที่เป็นฟัรดูในช่วงเวลาที่เขาตกศาสนาไปเมื่อเขากลับสู่อิสลามยกตัวอย่างเช่นคนคนหนึ่งวะลียาซุบิลละห์เขาได้ตกมุรตัดไปหนึ่งปี เขาเป็นมุสลิมเดิมหลังจากนั้นเขาตกมุรตัดนะหลังจากนั้นหนึ่งปีหลังจากนั้นเขากลับมาสู่ศาสนาอิสลามใหม่วาญิบที่เขาจำเป็นจะต้องกอฎอละหมาดกอฎอบวชกอฎอซะกาตกอภาพของการเป็นมุรตัดดังนั้นเนี่ยนะสภาพของการเป็นมุรตัดเป็นสภาพที่อันตรายแล้วก็เป็นสภาพที่น่าระวังเป็นอย่างยิ่งสิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้เป็นสิ่งหนึ่งที่มันจะเป็นวัคซีน วัคซีนคุ้มครองตัวของเราคุ้มครองลูกหลานของเรานั่นก็คือการที่เรานั้นจะต้องเรียนรู้เรื่องราวของอิสลามให้ความสำคัญกับเรื่องราวของอีมานพูดกันในบ้านของเราพูดถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์พูดถึงคุณค่าของศาสนาพูดถึงนะว่าคนเราเนี่ยชีวิตดุนยาเนี่ยมันไม่ใช่เป้าหมายของเราเราเนี่ยจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ตาลาต้องไปอยู่ในอาคิเราะห์ต้องไปรับการตอบแทนจากอัลลอฮ์ตาลาด้วยกับสวรรค์หรือด้วยกับนรกดังนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่เรานั้นจะต้องตรวจสอบดูแลอีมานตัวของเราตัวของเราคนในครอบครัวของเรากูอังฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารออัลลอฮ์ตาลาบอกว่าพวกเจ้าทั้งหลายจงปกป้องรักษาตัวของสู่เจ้าและคนในครอบครัวของสู่เจ้าให้พ้นจากขุมนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุดท้ายในเรื่องใน ช่วงของนะใกล้ของวันอาราฟะห์แล้วก็วันอีดินอัลฎอฮานี้ขออัลเลาะห์ตะอาลาได้ตอบรับนะอามานความดีของเราแล้วก็ให้เรานั้นได้นะถือศีลอดเตรียมที่จะถือศีลอดสุนัตกันในวันอาราฟะห์นะสำหรับประเทศไทยเรานะไม่ต้องคิดมาก เราตามการประกาศของผู้นำเราถือศีลอดวันอาราฟะห์กันนะในวันอาทิตย์และเราก็จะออกนะอีดกันในวันจันทร์นะที่จะมาถึงนะครับหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีบอกว่าถือศีลอดวันอาราฟะห์นบีไม่ได้บอกว่าถือศีลอดวันวุกูฟนะถ้าถือศีลอดวันวุกูฟเมื่อไรนั่นแหละนะวันไหนที่เขาวุกูฟกันที่ทุ่งอาราฟะห์เราถึงจะต้องถือศีลอดให้ตรงกับวันที่เขาวุกูฟกันที่ทุ่งอาราฟะห์แต่นบีบอกว่าให้ถือศีลอดวันอาราฟะห์นั่นก็คือวันที่เก้าของเดือนซุลฮิจญะห์วันก่อนจากวันอีดินอัลฎอฮาเพื่อที่เรานั้นจะรับผลบุญการ อภัยโทษจากอัลลอฮฺตะอาลาหนึ่งปีที่ผ่านมาแล้วก็หนึ่งปีที่กำลังจะมาถึงตราบใดที่เรานั้นไม่ทำในสิ่งที่เป็นบาปใหญ่อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลซีมวะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆัฟฟารา
اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا نبينا المصطفى محمد والحمد لله رب العالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون حيث قال جل جلاله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين واجعلنا من عبادك المتقين. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.